เดี๋ยวกบน้อยจะมาชิมให้เบิ่งครับว่า รสชาติหมากสติมเนี่ยครับเป็นลักษณะจังใดเนาะ ดูจาก ลักษณะสีลักษณะหน่วยคือสิแซ่บเป็นบ่ครับเนาะ เดี๋ยวกบน้อยสิชิมให้เบิ่งครับเด้อ เอาเลือกที่มันหน่วยสุกๆนะครับ นี่ เอาเลยพี่น้อง ห้อยตัดต้นสติมออกไปนะครับเนาะ กบน้อยก็ทำการนี่ละ บ่มีหยังยากมากมายครับพี่น้องก็แค่ นี่ครับมันเป็นน้ำยาอยู่เนาะ กินเหมือนน้ำมันเลยนะครับเหมือนน้ำมันเครื่องนะครับ ปลายเลยครับนี่ ครับ ไหนตัวเลยพี่น้องเอ้ย เป็นห้อยบากับแต้มไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เขามารับชมในช่องกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นครับผม นะครับ ตอนนี้นะครับกบน้อยก็นะครับ อยู่ในป่าบักสติมครับพี่น้องครับ นี่ครับเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในป่าสติมครับผม กบน้อยก็ จะมารับจ๊อบนะครับทำงานในป่าสติมครับผม นี่นะครับเนาะ มื้อนี้ครับเนาะก็เป็นวันที่31 ธันวาคมนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อสิ้นปีนะครับเนาะ กบน้อยก็หลังจากที่ รีดนมแล้วในฟาร์มงัวนะครับก็ มารับจ๊อบพิเศษนะครับในป่าสติมนะครับ นี่ครับเนาะ นี่ก็เป็นสวนของ หมู่ของนายจ้างฟาร์มงัวของกบน้อยนะครับเนาะเพิ่นก็มาให้กบน้อยมาทำงานในเพิ่นนะครับเนาะ มา ทาสี ทายากันเชื้อรากันน้ำให้ต้นบักสติมครับผม นี่แหละครับ เดี๋ยวกบน้อยจะให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในป่าสติมครับพี่น้อง นะครับ หลังจากที่ ต้นบักสติมนะครับที่เขาเจ้า สันเนาะ สันเอาหน่วยเอาหมากมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เขาเจ้าก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ใส่ เลื่อย ไฟฟ้านะครับจ้างอาหรับมาตัด แต่งงาบักสติมนะครับในป่าสติมครับผม นี่ครับนี่เป็นบรรยากาศในป่าสติมครับผม เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ ครับผมนะครับเนาะ นี่ก็คือหมากสติมครับผม นี่คือหมากสติมนะครับเนาะ ที่เขาเอาเก็บมาหมดเนาะ นี่คือลักษณะนะครับ สุกนะครับ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย หมากสติมครับผม เขาจะเอาไปเฮ็ดพวกน้ำมันพืชนะครับเนาะ น้ำมันพืชพวก ไว้ทอดปลาทอดไข่ต่างๆนะครับเนาะ นี่แหละครับผม เดี๋ยวกบน้อยจะมาชิมให้เบิ่งครับว่า รสชาติหมากสติมเนี่ยครับเป็นลักษณะจังใดเนาะ ดูจาก ลักษณะสีสันหน่วยคือสิแซ่บเป็นบ่ครับเนาะ เดี๋ยวกบน้อยสิชิมให้เบิ่งครับเด้อ เอาเลือกที่มันหน่วยสุกๆนะครับ นี่ เอาเลยพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ รสชาติเนี่ย ขมพี่น้องเอ้ยขมฝาดปิดเลยนะเนาะ นี่ครับ หน่วยมันเนาะดู โอ้โห เขาบ่ได้กินหน่วยเขาบ่ได้ให้กินเนาะพี่น้องเอ้ยแต่ผมหน่วยซิมมันซื่อเนาะซิมเพื่อดูรสชาติมันนะเนี่ย เออ ผมหน่อยก่อมารับจ๊อบนะครับเนาะ ทำงานในป่าสติมเนี่ยครับ ผมหน่อยก่อทำงานเนี่ยโอ้โหพี่น้อง เฮ็ดคนเดียวครับ เฮ็ดคนเดียวก็คือว่า มีทั้งหมด4สวนครับ มีทั้งหมด4สวนเนาะ บอกง่ายๆเลยก็ว่า เหมาเลยผู้เดียวเลยครับ เหมาทำงานคนเดียวเลยเนี่ยครับ4สวนเนาะครับ สวนแบบยางใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวหน่อยพามาดูครับนี่นะครับ นี่ก็ เป็นแปลงเนาะติดกันนะครับเนี่ย นั่นสวนหนึ่งนี่ก็สวนหนึ่งเนาะสองสวนเลยครับพี่น้อง นะครับ นู่นอีกสวนหนึ่งไกลๆครับผมทั้งหมดใน4สวนพี่น้องครับ ผมหน่อยให้งานผู้เดียวครับรับจอบคนเดียวเนาะ นี่แหละครับผม ผู้ใดเด้อพี่น้องเอ้ยสนใจเนาะ อยากจะมารับจ๊อบรับงานพิเศษกับกบน้อย มาเลยพี่น้องเด้อครับเด้อ พิกัดอยู่ อัลฟูล่าครับผมมอชาบอัลฟูล่าเนาะประเทศอิสราเอลภาคเหนือนะครับเนาะ นี่แหละครับผม นี่คือบรรยากาศสวนที่กบน้อยเชียงานนะครับเพียงคนเดียวนะครับ งานที่กบน้อยเชียงในปาสติมคือเห็นหยังวันที เดี๋ยวกบน้อยพาเบิ่งวิธีการทำงานเนาะ นี่นะครับ ก็คือว่า หมู่บ้านก่อนนะครับเขาเจ้าได้มา ทำการตัดแต่ง งาบักสติมครับเนาะ นี่นะครับ นี่ก็เครื่องสีนะครับเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาจะได้ตัดออก ตัดงานออกหน่อยเนาะ เนี่ยครับตัดงานออกนะครับมันก็จะเป็น ตอห้อยตัดประมาณนี้เนาะครับนี่นะครับ ห้อยตัดงานต่างครับเนี่ยนะครับ กบน้อยก็จะ เอา น้ำยาสีนะครับ มาป้ายครับมาป้ายตรงนี้ครับ มาป้ายห้อยแผลห้อยตัดออกนะครับเพราะมันแตกขึ้นมานะครับ ตัดออกมามันสิแตกสิเนาะ มันสิเป็น บางทีฝนตกกันบ่ล่ะฝนตก หรือว่าน้ำค้างหมอกลงเนี่ยมันก็ไม่ทำลายพวกหนามมันเนี่ยนะครับ มันจะเป็นให้ผุให้พังนะครับต้นสติมเขาเจ้าเนาะกบน้อยเลยจะเอาสีมาป้ายเอาน้ำยามาป้ายกันเชื้อรากันน้ำนะครับเนาะ กันแผลต่างๆครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผม นี่เนาะ กบน้อยก็จะ ทำการป้ายนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่คืองาเนี่ยที่งาที่เขาจะตัดออกเนาะ แต่งงานะครับ แต่งกิ่งนะครับในสวนนี่ครับ ทั้งเบิร์ดแปลงอะไรพี่น้องเอ้ยกบน้อยเสียตัวนี้เนาะ ทั้งเบิร์ดเลยครับเนี่ย นี่แหละครับผมนี่ก็คือห้อยแผลเนาะ นี่คือห้อยแผลเก่าที่เขาจะเอาแต้มเนาะ แต่ปีไก่ครับเนี่ยใส่สีฟ้าแต้มเนาะ นี่นะครับเพื่อกันเชื้อรากันยังแผลต่างๆอะไรล่ะประมาณนี้ นะครับ เคลื่อนก็น้อยครับปีนี้ก็น้อยก็จะมาทาเคลื่อนนะครับทาแบบนี้แหละ ตรงไหนเป็นแผลบาด ก็คือเขาต้องมาป้ายสีอย่างสิละนะครับ ป้ายน้ำยามันเดี๋ยวหน่อยจะพามาดูนะครับน้ำยานะครับ หน่อยก็ขับรถไถมาครับผมทำงานคนเดียวเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยใครสนใจเนาะ กบน้อย สนใจมารับจ๊อบรับเหมาสวนกบน้อยในชั่วโมงละ30เช็คครับผม เมื่อยก็เศร้ามื้อละชั่วโมง2ชั่วโมงครับเนาะนี่คือน้ำยานะครับ น้ำยาที่ป้ายเนาะ นี่แหละครับ กบน้อยก็เมื่อวานกบน้อยก็มาแล้วนะครับเมื่อวานกบน้อยเฮ็ดไปแล้วสวนหนึ่งเนาะ เต็มวันนั่นแหละ นี่นะครับ น้ำยาก็ประมาณนี้นะครับ นี่ กบน้อยก็จะมาแบ่งใส่กระป๋องนี่ไว้ถือง่ายเนาะ เมื่อวานกบน้อยก็ทาไปแล้ว แปลงหนึ่งแล้ว นะครับ เดี๋ยวกบน้อยสิเอาใส่ กระป๋องนี้นะครับ เราจะให้ดูวิธีการทำงานกันเลยนะครับ นี่นะครับเนาะ กบน้อยก็ แบ่งใส่ป๋องนี้เรียบร้อยครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกบน้อยจะ สาธิตวิธีการทำงานในเบื้องเนาะ นี่แหละครับ กบน้อยก็มือนึงถือกล้องมือนึงถือนี่ก็จะบ่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็จะให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเนาะนี่คือ แผล ปลาสติห้อยตัดต้นสติมออกไปนะครับเนาะ กบน้อยก็ทำการนี่แหละ บ่มีหยังยากบางไม้ครับพี่น้องก็แค่นี่ครับมันเป็นน้ำยาเดียวเนาะ กินเหมือนน้ำมันเลยนะครับเหมือนน้ำมันเครื่องของมันน่ะ ปลายแล้วครับเนี่ย นี่ครับ แบ่งทั่วเลยพี่น้องเลย นี่นะครับตัวนี้ห้อยบากับแต้มไปนะครับ ครับผม แล้วครับพี่น้องแค่นี้แหละครับ แค่นี้นะครับเนาะ เราก็สังเกตเบิ่งว่ามันห้อยเขาจะตัดตรงไหนแน่เนาะ ไปเรื่อยครับ นี่เนาะ ไปต้นไม้เรื่อยครับ ง่ายๆพี่น้องเอ้ยไปเรื่อยบ่ฟ้าวครับเนาะ นี่ครับ หอย แผลมันเนี่ยครับ มันเป็นน้ำยาเนาะเอาไว้แต่กันพวก เดี๋ยวน้ำฝนย่อยใส่มันมันก็สิเฮ็ดให้ผุพังเชื้อรากินต้นสติมเขาเจ้าครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ย้ายต้นไปเรื่อยๆครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้ครับผม มาเด้อครับพี่น้องเอ้ยนะใครอยากมาเฮ็ดงานนำกูหน่อยครับ ใครอยู่ไกลมารับจ๊อบนำกันเด้อครับ ปลาสติมนะครับเนาะ ไปเรื่อยครับผม นี่นะครับผมพี่น้องเอ้ยนะครับ ไปเรื่อยครับผม ก็ทำงานลักษณะนี้ครับ โอเคนะครับพี่น้องครับนะครับตอนนี้ก็เริ่มสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็น้อยก็จะได้เข้ากลับบ้านไปรีดน้ำงัวต่อแล้วครับ บ่แล้วครับผมเนาะก็ ใหญ่ครับปลาใหญ่ครับเนาะเพื่อสิแล้ว อีกหลายมื้อครับประมาณอาทิตย์หนึงครับ กบน้อยก็บ่ได้มีเวลามาเฮ็ดแบบเต็มเวลาเนาะก็กบน้อยจะเฮ็ดมื้อละ3ชั่วโมง4ชั่วโมงครับนะครับเนาะแล้วแต่กบน้อยสิว่างนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับกบน้อยก็ได้ชั่วโมงละ30เช็คเฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยครับเนาะก็บ่ได้ฟ้าวอิหยังมากมายนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับกบน้อยก็มารับจ๊อบนะครับเนาะทาสีแต้ม ต้นไม้ปลาสติมเนี่ยครับก็เป็นประมาณนี้อย่างที่เห็นไปนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกคนเด้อครับที่เขามารับชมในช่องกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกคนเนาะครับเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกบน้อยด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กบน้อยให้คลิปต่อไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยพอกันใหม่คลิปหน้าครับเด้อสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ